เรามากันถึงเรื่องนี้ดีกว่านะฮะ
ครับ
สำหรับไมค์พิรัตน์นะครับคุณเชื่อไหมว่าประมาณสักอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม ครับ
ผมเพิ่งมีโอกาสได้สัมภาษณ์ตัวต่อตัวกับกอล์ฟ
อืม คุณกอล์ฟพิชยะ
กอล์ฟพิชยะไปเขาก็มีโปรเจกต์นู้นโปรเจกต์นี้นะฮะไปไปโกอินเตอร์เล็กๆที่ญี่ปุ่นมารวมรวมถึงทำโปรเจกต์
ครับ ครับ
เอ อี ซี น้อยๆเล็กๆอะไรเงี้ยกับชาติอื่นด้วยนะครับแต่วันนี้จะพาไปอัปเดตเรื่องราวของไมค์ก่อน
อ๋อเหรอ ครับ
นะครับว่าตอนนี้เนี่ยได้ข่าวว่าไมค์โกอินเตอร์
อืม
ที่ประเทศจีนฮะครับ นะครับก็กลายเป็นนักร้องนักแสดงที่มีงานชุกทั้งในและนอกประเทศนะครับสำหรับน้องชายไมค์พิรัตน์เพราะว่าล่าสุดนะครับเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์รูปพร้อมกับเขียนข้อความลง Instagram ส่วนตัวว่าเป็นการบินมาเล่นละครจีนเรื่องแรกในชีวิตแถมต้องพูดภาษาจีนอีกต่างหากช่วยคอมเมนต์กันหน่อยนะฮะว่าชอบลุคนี้กันหรือเปล่า งานนี้บรรดาแฟนคลับที่ติดตาม Instagram ของเขาเนี่ยนะฮะก็ออกความคิดเห็นกันใหญ่เลยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบอกกันเป็นเสียงเดียวว่าหนุ่มไมค์เนี่ยนะฮะสวยเหมือนผู้หญิงเลยทีเดียว
<laughs> จริงนะดูรูปสิ
นะฮะ เอออาทิพี่ไมค์เล่นเป็นนางเอกเหรอคะฮ่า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 หน้าหวานเกินนะครับสวยกว่าผู้หญิงเขาสู้ไม่ได้เลยเหมือนผู้หญิงแฮะอะไรเนี้ยอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะคอมเมนต์ในแนวนี้ซะมากกว่านะครับผมเรียกว่าแยกกันไม่ออกเลยว่าคนไหนผู้หญิงคนไหนผู้ชายเป็นแฝดกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม ครับผม
ส่วนเรื่องของผลงานเพลงที่ห่างหายกันไปตอนนี้ก็มีซิงเกิลใหม่พร้อมกับ เอ็ม วี ฉบับเต็มนะครับให้แฟนๆนี่ได้กรี๊ดกับลุคเท่ๆของไมค์กัน กับเพลงที่มีชื่อว่า Take You to the Moon นะครับก็เดี๋ยวลองติดตามกันดูเรามีส่วนหนึ่งมาให้ชมกันครับ
ครับ
คือสไตล์เพลงเขาเนี่ยจะออกอิเล็กทรอนิกส์ถูกป่ะ
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยของทางกอล์ฟเองเนี่ยตอนนี้เขาจากอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย
อืม
ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นแบบไลฟ์เขาชอบฟังมาก
อ๋อเหรอ
เออเหมือนว่าสไตล์เพลง
ผมเมื่อก่อนจะเห็นเป็นเป็นคุณก๊อฟจะมีการแบบว่ามาเล่นเขาเขาเรียกว่า Sennheiser ใช่ไหม
กลับกัน ดีเอ อเป็นแบบว่าเป็นแบบออกแนวดีเจ
ใช
เป็น
่
dubstep เป็นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็จะมีคนฟังเป็นเฉพาะกลุ่มของเขาที่แบบเป็นแฟนคลับอยู่
นะฮะ ใช่
เฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้คุณไม้หน้าหวานมาก
อ่าหวานเขาสุเขาหล่อ
เออ
ตัวจริงเขาหล่อมากหล่อมาก
นะครับโหแล้วยิ่งพอเขาทำผมยาวปุ๊บเหมือนผู้หญิงเลยจริงๆนะครับ
เออ อ่าชอบอ่ะเด็
ชอบเลยเมื่อกี้
เออ
นะชงมาเข้ม นะครับช่วงหน้าครับเดี๋ยวเรากลับมาอัปเดตเรื่องราวของวงเกิร์ลกรุ๊ปนะครับอย่าง Berry Kobo เนี่ยจากฝั่งญี่ปุ่นกันครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้ได้ข่าวมาว่าเขาจะหยุดงานเพลงเอาไว้ก่อนครับ